ซางฉี อ่ะวันหน้าเจ้าก็จะเป็นสะใภ้สกุลเหยียนแล้วนะ
ฮะอะไรนะ
เหยียนหูหยิน นึกไม่ถึงว่าจะมาเร็วขนาดนี้
ซางไทเว่ยท่านคงรู้แล้วสินะว่าข้ามาด้วยเรื่องใดไหนๆก็เป็นเรื่องมงคลเราเข้าประเด็นกันเลยแล้วกัน
ถ้าหูหยินไม่ติดขัดอะไรข้าก็ยินดีอย่างยิ่ง
<laughs> ข้าก็แค่ตามใจพวกเด็กๆพวกเราก็แค่สู่ขอกันพอเป็นพิธี
เชิญ
<laughs> นี่เมื่อวานเหยียนเหยียนเพิ่งพูดถึงวันนี้ก็ขนของตั้งมากมายมาสู่ขอเจ้าเหยียนเหยียนนี่รวดเร็วทันใจเหมือนกันท่านตระกูลจริงๆแม่ลูกคู่นี้ทำอะไรรวดเร็วทันใจ
ข้ามองเขาผิดไปจริงๆ
ไป ก่อนหน้านี้ไม่ได้ตั้งใจดูมาวันนี้ได้เห็นหน้าดูน่ารักเหมือนกันนะ
น่ารัก
ไทเว่ย
สางไทเว่ย เหยียนหูหยิน
ท่านแม่ แต่ท่านแม่ช่วยคราวนี้ลูกได้สมหวังแล้ว
ก็ดีมากันครบแล้ว ถ้างั้นข้าเข้าประเด็นเลยแล้วกัน ซางไทเว่ย
อ๋อ
สูติบัตร
ซางฉี อ่ะวันหน้าเจ้าก็จะเป็นสะใภ้สกุลเหยียนแล้วนะ
ฮะอะไรนะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะเหยียนหูหยินท่านเข้าใจผิดแล้วเหยียนเหยียนไม่ได้จะสู่ขอข้าคนที่ข้าจะแต่งงานด้วยไม่ใช่เหยียนเหยียน
<laughs> มาดูหน่อยมาดูหน่อยเป็นเด็กดีนะไม่ต้องตื่นเต้นดูสิจะพูดผิดพูดถูก
ข้าไม่ได้พูดอะไรผิด
เหยียนหูหยิน คนที่ซางฉีจะแต่งด้วยคือข้าเองหูหยินเขาเข้าใจอะไรผิดแล้ว
ใช่ แล้วทำไมท่านไม่บอกก่อน
ข้าบอกแล้วไงนะ ข้าพูดจริงทำจริงเรื่องแต่งงานไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ เหยียนหูหยิน ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของข้ากับซางฉีทุกคนต่างก็รู้ดี ที่ข้ามาวันนี้เนี่ยเพื่อจะมาเรียนให้ซางไท่เว่ยทราบเรื่องของเราสองคนแล้วข้าค่อยมาสู่ขอซางฉีอีกครั้งซางไท่เว่ยนี่คือสูติบัติของข้า เอ๊ะ
รออีกหน่อย
เยี่ยนซือเย่ใครมาก่อนได้ก่อน อีกอย่างเรื่องสู่ขอเป็นเรื่องใหญ่ต้องให้พ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายเป็นคนตัดสินใจทำไมวันนี้เจ้าถึงมาตามลำพัง อย่ามาแย่งคนไปจากสกุลเหยียนเราเลยนะ
เหยียนหูหยิน ขอให้หูหยินลองถามเหยียนเหยียนดูซะก่อนว่าที่เขามาวันนี้เขามาสู่ขอใคร
ใช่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 
สกุลซางมีลูกสาวแค่คนเดียวหรือจะให้ลูกชายข้าแต่งกับสาวชายบ้านนี้ฮะลูกเหยียน เหลวไหล พ่อเจ้าเป็นถึงไท่ซือ เจ้ากลับจะแต่งกับสาวใช้เนี่ยนะ
เหยียนฮูหยิน คำพูดของท่านอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ข้ากับเหลียนเพียนโตด้วยกันมาไม่เคยแบ่งแยกว่าใครเป็นคุณหนูใครเป็นสาวใช้ พวกเราลำบากด้วยกันมากินข้าวก็กินร่วมโต๊ะกันใช่ไหมท่านพ่อสกุลเราไม่เคยดูถูกดูแคลนเหลียนเพียน ใช่ไหมท่านพ่อ
เหยียนฮูหยิน ฮูหยินมาแบบไม่ทันตั้งตัวข้าก็เลยไม่ได้แนะนำเหลียนเพียนอยู่กับข้ามาตั้งแต่เด็ก ข้ามองนางเป็นเหมือนลูกสาวมาตลอดข้าเองยังตั้งใจว่าจะหาวันเรื่องงามยามดีใส่ชื่อนางลงในทำเนียบวงตระกูลเป็นลูกคนที่สามของสกุลซางข้า
ใช่
ซางไท่เว่ย พวกเราล้วนเป็นคนที่มีฐานะ ท่านจะทำเรื่องผิดต่อขนบธรรมเนียมแบบนี้ได้ยังไงกัน สาวใช้คนหนึ่งจะให้แต่งเข้ามาในตระกูลเป็นไปได้ยังไง ต่อให้แต่งในฐานะอนุหรือแม้แต่เมียเก็บที่ไม่มีฐานะใดๆก็เป็นไปไม่ได้ ในจวนของท่านมีเพียงซางฉีเท่านั้นที่มีคุณสมบัติพอที่จะแต่งเข้าสกุลเหยียน
เหลียนเพียน
ท่านแม่ ข้าไม่ต้องการแต่งกับซางฉีข้าจะแต่งกับเหลียนเพียน
หุบปาก
เหยียนฮูหยิน อย่าเพิ่งโกรธเคือง เรื่องสู่ขอในวันนี้เห็นทีจะไม่สำเร็จ
เหลียนเพียนเจ้าไม่ต้องรีบร้อน
เยี่ยนซือเย่ ส่วนเจ้า เอาไว้วันหน้าค่อยมาใหม่แล้วกัน เหยียนฮูหยินเชิญกลับไปพูดคุยกับเหยียนเสี่ยวหลางให้ดีซะก่อน ข้าซางเวยถึงจะเป็นคนฝึกยุทธ แต่การแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญของลูกๆ ข้าต้องคิดอย่างรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจ
ที่สั่งให้ไว้ว่ามาจริงแท้แน่นอน ถ้างั้นพวกเราขออำลา
เย็นเย็น
จวนไท่เว่ย
เรื่องที่ท่านมาสู่ขอทำให้ข้าดีใจมาก แต่นึกไม่ถึงว่าเรื่องราวจะกลายเป็นแบบนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวันทำให้ใจข้าว้าวุ่นไปหมด
เหยียนเหยียนจะคู่ควรกับเหรียญเพียนหรือไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำของเหยียนเหยียนต่อจากนี้ไป ที่เรื่องมาถึงจุดนี้ได้เพราะเหยียนฮูหยิน พิธีสู่ขอเลยไม่สำเร็จเจ้ารู้สึกผิดหวังและว้าวุ่นบ้างไหม
ข้าเหรอ ข้าไม่ว้าวุ่นเหรอ ท่านถึงกับเอาสูติบัตรมาขอข้าแล้วจะหนีไปไหนได้อีกล่ะ
จริงด้วย พ่อเจ้าก็บอกเองว่าให้ข้ามาวันหลังข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้ารอนานหรอก อ๋อ
ท่านพ่อ
ซางไทเว่ย
ท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่
สงสัยว่าต่อไปนี้ข้าต้องมาที่นี่บ่อยๆแล้วล่ะ ซางไทเว่ย ข้าน้อยขอลาก่อน
กลับดีๆนะ ท่านพ่อท่านมีเรื่องจะคุยกับข้าใช่ไหม
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น วันนี้มาทีสองคน ใช้ไม่ได้ทั้งคู่
ข้ารู้ พ่อคงคิดว่าเหยียนหูหยินตรงไปตรงมาเกินไปเหลียนเพียนแต่งไปบ้านนั้นคงถูกรังแกเรื่องนี้ข้าเข้าใจอยู่แต่เรื่องข้ากับซือเย่ทำไมพ่อไม่อนุญาต
ข้อแรก แต่ละคนมาสู่ขอแบบลุกลี้ลุกลนเข้าจวนปุ๊บก็ยัดสูติบัตรใส่มือข้ายังเห็นข้าเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่ไหมข้อสองเยี่ยนหวินจือเป็นลูกของเมียรอง เสนาบดีเยี่ยนเย็นชาได้แม้แต่กับลูกชายคนนี้กับเจ้ายิ่งไม่ต้องพูดถึง เขาไม่ให้ซุ้มให้เสียงจู่ๆก็มาสู่ขอเจ้าข้อสาม นิสัยเขาแปลกประหลาดทำตามใจเป็นคนดื้อรั้น
เขาเนี่ยนะดื้อรั้น ฮะพ่ออย่าลืมนะพ่อก็เป็นคนดื้อรั้นข้าเองก็เป็นคนดื้อรั้นเราสองคนนิสัยแปลกประหลาดแล้วพ่อจะรังเกียจเขาทำไม
ตรงจุดนี้ จัวเหวินหยวนเป็นคนเพียบพร้อมกว่าเขาเยอะ
พ่อพูดถึงเขาทำไมเนี่ยพ่ออย่าเอาแต่ค่อนแคะคนอื่นได้ไหมเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเขาด้วย
นี่เจ้า
ท่านพ่อ